สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศเกมที่ 2 ครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ตุนความได้เปรียบมาเยอะมากเลยสำหรับแมนยูเกมที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะมาได้ 3-0 เตะในเวลาตี 3นะครับ คืนนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนครับ เกมที่แล้ว FA ครับนะชนะเลสติ้งมา 3-1 2 เกมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครับ ยิงไปถึง 6 ประตูเกมละ 3 ลูกอะครับแล้วก็เสียให้เรดดิ้งไปแค่ลูกเดียวเท่านั้น แต่เกมกับเลสติ้งเนี่ยมันมีปัญหาไง ไอ้เจ้าแคโรแอนดี้แคโรตำนานของลิเวอร์พูลเขาอะนะว่าเสียบอีริกเซนเจ็บพัก 3 เดือนเลยครับยังไงก็ไม่ทันเกมนี้อยู่แล้วครับพวกเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วครับมักซิยาวดาโลซานโช ฟันเดอร์เบกพวกเนี้ย ที่เหลือนี่ก็น่าจะพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ได้นักเตะใหม่มาด้วยแต่นักเตะใหม่น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้หรอกสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผู้เล่นที่จะลงสนามครับก็คาดว่าผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาเหมือนเดิมนะ กับแบ็คขวาเป็นวานวิสซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลุคชอครับคู่เซนเตอร์อาจจะกลับมาใช้คู่วารานกับมาร์ติเนสนะ กองกลางครับก็จะมีกาเซมิโร่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วครับ ก็น่าจะใช้เฟสแทนอิเล็กเซนไปก่อนครับ ตัวรุกก็จะเป็นบรูโน่ครับส่วน 2 ฝั่งอาจจะใช้ดาวรุ่งครับ อย่างกานาโชแล้วก็เอลังการอดูแล้วกันว่าจะเป็นคู่นี้หรือเปล่า หน้าเป้าก็ใช้วาเวกฮอตครับ ส่วนทางฝั่งของ Nottingham Forest ครับ สภาพทีมเกมนี้เนี่ยมอร์แกนกิฟไว้ครับ เจ็บข้อเท้ามาตั้งแต่เกมที่เจอกับแมนยูนั่นแหละ มีปัญหาแน่นอนครับเพราะกิฟไว้เนี่ยตัวเด่นเลยช่วงที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ก็หลายคนเลยครับดีนเฮนเดอร์สันอันนี้ก็คือลงไม่ได้อยู่แล้วครับติดขับถ่ายไทโวอโวนิยี่นี่ก็เจ็บชีกูกุยาเต้พวกนี้ถือว่าค่อนข้างมีปัญหาครับแต่ก็เสริมทัพมาเยอะมากๆเหมือนกันนะวันนี้แมนยูก็คงเล่นแบบสบายๆเลยครับไม่ต้องกดดันอะไรมากเพราะเหมือนก้าวขาไปแล้วก้าวหนึ่งชนะ1ลูกไม่พอต้องชนะ2ประตูขึ้นไปฟอเรสต์เนี่ยคงมาใส่เต็มที่แน่ๆครับแต่ผมคิดว่าแมนยูลูกโต้กลับ หรือการทำเกมรุกที่เฉียบคมเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่ามากๆเลยครับวันนี้2ประตูน่าจะมีให้เห็นชอบแล้วก็เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ใครอยากร่วมทุกกีฬาผมฝาก Alpha88 ไว้ด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ